สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการรับ Vyce เข้าสู่ปาร์ตี้ Vyce นั้นเป็นตัวละครที่สามารถรับได้ในเส้นทาง Lawful เท่านั้น ไม่สามารถที่จะรับได้ในเส้นทางอื่น วิธีการรับก็คือในช่วงท้าย chapter ที่ หนึ่ง ในการต่อสู้ที่บาบามูซาลีโอนาจะถามคุณว่าอยากที่จะเลือกเส้นทางไหนเอ่ย ให้คุณนั้นตอบข้อหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่เส้นทาง Lawful เมื่อคุณเลือกแล้ว ตัวเกมก็จะล็อกว่าคุณนั้นได้เลือกเส้นทาง Lawful เอาไว้แล้ว ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เว้นเสียแต่ว่าคุณนั้นจะเล่นเกมจนจบ แล้วย้อนกลับมาเปลี่ยนคำตอบ จากนั้นให้คุณทำการเล่นเกมตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง chapter ที่ สาม ใน chapter ที่ สาม เนื้อเรื่องก็จะบังคับให้คุณนั้นเข้าโจมตีปราสาทอเมริกา และเมื่อคุณนั้นสามารถที่จะเอาชนะไซบอสซึ่งเป็นหัวหน้าของศัตรู ก็จะเกิดเหตุการณ์พูดคุยขึ้นมา หลังจากนั้นคุณก็จะได้ Vyce เข้าสู่ปาร์ตี้ พร้อมทั้งจะได้เมอร์ดินและกิลดัสเข้าสู่ปาร์ตี้ และถ้าหากว่าคุณนั้นสามารถเคลียร์เงื่อนไขของอะไรเซลได้ ซึ่งเงื่อนไขนั้นก็คือเธอยังไม่ตาย เธอก็จะเข้าร่วมปาร์ตี้ของคุณด้วยเช่นเดียวกัน